เอาคนเกิดวันเสาร์นะครับดวงเกิดวันเสาร์ อ่าวันเสาร์นี่คือ เอาละบริวารลูกหลานจะเป็นเหตุให้ปวดหัวหน่อยนะพ่อจะดื้อจะซนทั้งลูกน้องนะครับลูกน้องลูกหลานคุณเองเนี่ยหรือไม่ก็น้องคุณนะ ส่วนใครที่จะเดินทางมันก็มีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างต่างแดนต่างประเทศต่างประเทศนะครับ ได้เป็นก็เป็นการเดินทางผจญภัยนะคนเกิดวันเสาร์ชอบผจญภัย สุขภาพนี่คือ มันไม่ค่อยมีความเจ็บป่วยอะไรมากมายสำหรับคุณนะครับ สำหรับน้องๆที่อยากจะศึกษาต่อเนี่ยไปเรียนต่อก็มีเกณฑ์ได้จากพ่อจากแม่ไปเรียนแล้วนะแต่ว่าคนเกิดวันเสาร์เนี่ยไพ่เด็กมันหมายถึงว่าเก่งเรื่องกีฬานะครับ ราชการตำรวจเนี่ยก็ได้ อ่าความรักคนโสดจะเจอคู่คนมีคู่ที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะมาง้อคืนดีกันนะครับหรือถ้าใครมีคู่แต่งงานอะไรไปแล้วเนี่ย คุณจะได้ partner ใหม่ในเรื่องกิจการหน้าที่การงาน นะคนเกิดวันเสาร์นะ จะมีโชคเรื่องพวกนี้นะครับ The Moon ฝันแม่น มี Sixth Sense เห็นสิ่งลี้ลับบ่อยแล้วก็จะมีความเครียดวิตกกังวลด้วยนะนอนไม่ค่อยหลับนะครับ ในช่วงปลายสัปดาห์แรกนะครับ ต้องเตือน ปุบปับฉับพลันในเรื่องความรักเนี่ยจะมีคนเข้าเนี่ยมันดวงมันดวงดีเรื่องความรักเนี่ยจะมีคนมาขอเป็นแฟนหรือคุณจะได้ของขวัญของฝาก จากคน ที่เขาชอบคุณอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีโชค โชคแบบฟลุกๆนะแต่ว่าไม่เยอะนะครับคนเกิดวันเสาร์นะ เนี่ยอย่าอย่าลงทุนเยอะนะมีเกณฑ์เสียหายขาดทุนได้ นะครับ ในช่วงสิบห้าวันแรกเนี่ยนะครับครึ่งเดือนแรกเนี่ยต้องระวัง มีเกณฑ์โดนหลอกโดนโกงด้วย อย่าให้ใครยืมเงิน เด็ดขาดหรือไม่อย่าเพิ่งลงทุนอะไรนะช่วงเวลานี้เนี่ยมีวันเสาร์กับวันจันทร์เนี่ยต้องระวัง ในไพ่ห้าเหรียญเหมือนกันเลยนะครับต้องระวังนะ เสี่ยงเสียหายขาดทุนนะ สิบห้าวันแรกอย่าเพิ่ง อั้นอั้นไว้ก่อนนะครับ หรืออยากจะเสี่ยงดวงนี่ก็เสี่ยงแต่น้อยๆ